ค่ะทุกคนค่ะวันนี้คลิปนี้นะคะเนจะมาแนะนำให้รู้จักคุณค่าการตลาดดิจิทัลค่ะทำไมมาพูดถึงสิ่งนี้คะเพราะปัจจุบันนะคะเราเต็มไปด้วยคนทำการตลาดดิจิทัลเยอะแยะมากมายเป็นล้านเป็นหมื่นล้านนะโอ้โหพูดเวอร์เชียวแต่ว่าเรารู้สึกไหมคะในฐานะลูกค้าเองก็ตามเรายังพบว่าเฮ้ยนะแอปมันก็มีมากมายจนเลือกดาวน์โหลดไม่ถูกเว็บไซต์ก็มีเยอะแยะให้เลือกคลิกนะคะไม่ต้องพูดถึงสื่อสังคมนะคะโอ้เยอะแยะมากมายจริงๆนะคะทีนี้เราจะเข้าไปกับการตลาดดิจิทัลแบบไหน จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้เลยค่ะเพราะลูกค้าจะเลือกนะคะเฉพาะการตลาดดิจิทัลที่มีคุณค่ากับเขาเท่านั้น ดังนั้นจารย์นี้เลยจั่วหัวไงคะว่าความลับที่คุณต้องรู้ค่ะก่อนจะทำการตลาดดิจิทัลต้องรู้4คุณค่านี้ค่ะถ้าไม่รู้เรื่องนี้ไม่ต้องทำค่ะเพราะไม่งั้นทำเสร็จจะเปล่าประโยชน์เลยค่ะโยนเงินทิ้งแม่น้ำไปเลยดังนั้นมาดูนะคะ4คุณค่าที่จำเป็นถ้าคิดจะทำการตลาดดิจิทัลต้องมีอย่างน้อยหนึ่งในนั้นหรือมากกว่านั้นยิ่งดีค่ะยิ่งให้คุณค่าเท่าไหร่ลูกค้ายิ่งมาแวะเวียนที่การตลาดดิจิทัลของแบรนด์เรามากเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แอปพลิเคชันสื่อสังคม webinar อะไรก็ตามค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันดูเลยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะอาจารย์เนเรียกตรงนี้นะคะว่า 4C ของ Digital Marketing Value ค่ะมี 4C ที่จะแนะนำให้รู้จักนะคะมันมีอะไรเดี๋ยวลองมาดูกันมาดูสไลด์อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะมีหน้าเต็มๆให้เลยแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นนะคะเช่นเดิมค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์ค่ะและก็กดแชร์ไปค่ะคนที่คิดว่าจะได้ใช้วิดีโอชุดนี้และขอเลยคือกดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาอาจารย์เนมีวิดีโอคลิปใหม่เข้ามาค่ะและใครก็ตามที่ขึ้นมาเจออาจารย์เนเป็นครั้งแรกนะคะชื่ออาจารย์เน Anothai ค่ะรองศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดร. Anothai นะคะเป็นอาจารย์ประจำวิชาเอกการตลาดที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะแล้วตัวเนเองก็มี Pocket Book นะคะเคล็ดลับปั้นปรับแบรนด์ให้ดังในยุคดิจิทัลรวยติดจรวดถ้ารู้ทันการตลาดพุทธ marketing แล้วก็รวมถึงมีตำราที่สำคัญมากๆที่ใช้อ้างอิงคือตำราการตลาดดิจิทัลค่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะหน้านี้บอกทุกอย่างเลยเป็นหน้าใหม่ นะคะที่เดี๋ยวกำลังจะเอาไปบรรจุในตำราอยู่ค่ะ ว่าคุณค่าที่จำเป็นต้องมีในการตลาดดิจิทัลมีอะไรบ้างสรุปรวมเป็นแผ่นเดียวเลยค่ะนั่นคือ 4C ที่สำคัญค่ะนะคะจริงๆก็มีเยอะกว่า 4C จะเน้นกรุ๊ปให้เป็น 4C นี่แหละมาดูค่ะว่ามันมี C อะไรบ้างนะเดี๋ยวพาดูทีละตัวค่ะ นะมาดูที่ C พื้นฐานก่อนนะคะ C พื้นฐานที่เราต้องมีก่อนนะคะหลายคนต้องพูดถึงสิ่งนี้แน่นอนขายสินค้าค่ะ C commerce แน่นอนทำการตลาดดิจิทัลมาเพื่อทำให้ขายสินค้าและบริการไปถึงลูกค้าได้ซึ่งสิ่งที่สำคัญคือต้องสะดวก ต้องสะดวกต้องรู้สึกว่าลูกค้าสะดวกสบายใช้ง่ายนะคะสบายใจนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญของ commerce ค่ะเดี๋ยวจันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ C ต่อไปค่ะ C care ค่ะ เอาสื่อดิจิทัลมาใช้เพื่อดูแลลูกค้านะคะ ผ่านสื่อดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ การได้คุยกับแอดมินนะคะ การตอบปัญหาต่างๆ ที่ลูกค้าพบนะคะ รวมถึงบริการอื่นเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็ connect and community ค่ะ แน่นอนมนุษย์เป็นสิ่งสัตว์สังคมนะคะ เราชอบแบบ connect กันนะคะ แล้วก็สื่อดิจิทัลทำให้เรา connect ได้ง่ายมากๆนะคะ 7-Eleven เลยตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ connect ได้ง่ายแค่ปลายนิ้วนะคะ ดังนั้นช่วย connect แล้วก็สร้าง community คนที่สนใจร่วมกันมาเชื่อมต่อกันค่ะ นี่คือหน้าที่ของสื่อดิจิทัล แล้วก็สิ่งหนึ่งค่ะที่แน่นอนนะคะ เราใช้เป็นกิจกรรมที่มากที่สุดเลยคือ communication ค่ะ เอาสื่อดิจิทัลมาใช้ในการสื่อสารซึ่งกันและกัน ดังนั้นแบรนด์สามารถสื่อสารกับลูกค้าผ่านสื่อดิจิทัล และรวมถึงเท่านั้นไม่พอค่ะ ให้ความรู้ลูกค้าได้นะคะทำให้ลูกค้าเราเก่งขึ้น แก้ปัญหาในชีวิตของเขาได้ ใช้ผลิตภัณฑ์เป็นค่ะ นี่คือ communications and competence ค่ะ เป็นยังไงคะ 4C เดี๋ยวมาดูตัวอย่างไหมคะ ให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นว่าแต่ละ C เป็นยังไงบ้าง จะเตรียมตัวอย่างมาให้ด้วย มาที่ C แรกก่อนค่ะ บางคนแบบถ้าเกิดยังไม่มาฟังคลิปนี้นะ ก็คิดว่าอันนี้คือหลักสำคัญ 100% ไม่นะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะ ก็คือ commerce นะคะ แล้วก็มีทางเลือกด้วยนะคะ ว่าเลือกอะไรที่หลากหลายมากขึ้น เรามาดูตัวอย่างค่ะ อย่าง Uniqlo นะคะ ก็เป็นตัวอย่างแบรนด์ที่ทำแอปพลิเคชันขึ้นมาเพื่อใช้แนะนำสินค้าแล้วก็ขายของของ Uniqlo เลยนะคะ ดังนั้นแอปนี้มีประโยชน์ในการทำเป็น commerce นะคะ ลูกค้าสามารถเห็นสี เห็นสัน เห็นไซส์นะ แล้วก็อนาคตนะคะ ถ้าเก๋ๆมากๆเลยสามารถใช้ AI เข้ามาแนะนำเสื้อผ้าให้กับลูกค้าได้ นี่คือ commerce ค่ะ อาจารย์เน่ให้ดู landscape ของ commerce ก่อนนะคะ ว่าใน snapshot ปี 2022 นะคะ ปีที่แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง เปอร์เซ็นต์แชร์ของ e-commerce ใน Southeast Asia คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ไม่รวมประเทศจีนนะคะ ก็คือฝั่งเอเชียแปซิฟิกเนี่ยแหละนะ เรามาดูค่ะ 51% นะคะ ตกอยู่กับกลุ่มที่เป็น Marketplace ค่ะ ดังนั้นถ้าแบรนด์ไหนคิดอะไรไม่ออกนะคะ พึ่ง e-marketplace ได้ค่ะ 51% ยอดขายอยู่ตรงนี้ค่ะ e-marketplace ก็คือ Lazada Shopee เนาะในบ้านเรา JP Central bye bye เราไปแล้วนะ แล้วรวมถึงยังมี Tokopedia ไม่มีในบ้านเราเนาะ Central น้องๆพวกนี้นะคะ คือ e-commerce marketplace ค่ะ เราสามารถยืนบนไหล่ยักษ์พึ่งเขาได้ค่ะ ขายสินค้าบนนี้ได้นะคะ เปรียบเหมือนห้างสรรพสินค้านี่เอง แล้วนอกจากนี้นะคะทำเองก็ได้ค่ะ หลายคนก็ทำเองนะคะ ก็โอเคนะเพียงแต่มีแค่ 7% เท่านั้นเองที่แบบจะขึ้นมาทำเองนะคะ หรือ small online shop ก็ 6% เองเป็นหลักหน่วยแบบตัวเลขเดียวเลยอะเพราะอะไรการทำเองสิ่งหนึ่งที่จะเน้นต้องให้พึงระวังค่ะ เหมือน Uniqlo แบบนี้ที่ทำเองนะคะ สิ่งหนึ่งคุณต้องคำนึงถึงเรื่อง UX user experience UI user interface ค่ะ ใช้แล้วมันต้องไม่แป๊กอะใช้แล้วมันต้องไม่รู้สึกว่าเฮ้ยหาเมนูยากจัง หาไม่เจอนานจัง นะคะนะกดใส่ตะกร้าแล้วไปแอปอื่นกลับมาตะกร้าหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องแบบเฮ้ยมันต้อง experience ดีๆอะค่ะ ประสบการณ์ที่ดีๆ เหมือนกับมีคนดูแลอยู่ในหน้าร้านเลย นะดังนั้นอันนี้ก็เลยทำให้คนทำกันน้อย อีกทางหนึ่งนะคะ 22%แน่ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของเอเชียเลยนะคะ คือเราชอบซื้อผ่านสื่อโซเชียลค่ะ ก็สามารถใช้เป็น alternative นะคะ มีคำว่า alternative ด้วยคือเป็นตัวเลือกนะ อย่าใช้เป็นตัวหลักนะคะ เพราะอะไร เพราะสื่อสังคมมีไว้เพื่อสื่อสารค่ะ มันจะได้ C อีกตัวหนึ่งคือ communication แต่ถ้าจะเอามาใช้ขายของนะคะ เนื่องจากคนเอเชียชอบซื้อผ่าน Facebook ผ่าน TikTok นะคะ มันก็พอเป็นไปได้ค่ะ แต่ไม่ใช่หน้าร้านหลักนะคะ เพราะ 22%เนี่ยเราสามารถพึ่งพิงตรงนี้ได้นะคะ commerce ไปแล้วนะคะ มาดูต่อไป care ค่ะ เอาสื่อดิจิทัลมาดูแลลูกค้านะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ เปิด MTL Click มาค่ะ จริงๆเขาเปิดแอปพลิเคชันหลายรอบมากในหลายชื่อนะคะ ซึ่งมาช่วยยังไงนะคะ มันเป็นประสบการณ์ในการดูแลลูกค้า คือดูแลผลประโยชน์ประกันที่เหลืออยู่นะคะ อะไรที่เราใช้ได้นะคะ OPD บางทีมัน limit ในแต่ละปีเนาะ เราดูว่าใช้ไปแล้วเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยได้ ซึ่งมีประโยชน์กับลูกค้าค่ะ รวมถึงการสะสมแต้ม CRM ค่ะ ว่าสะสมแต้มไปได้ถึงไหนแล้ว มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เอามาดูได้นะคะ อนาคตอาจจะใช้หาหมอออนไลน์นะคะ แล้วเคลมประกันออนไลน์ได้เลย โอ้โห ดีมากๆเลยเนาะ สามารถบริการลูกค้าได้ขนาดนี้เลยค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ บรรดาแบงก์ต่างๆนะคะ ก็ย้ายหน้าสาขามาอยู่ดิจิทัลกันเยอะแล้วค่ะ ก็สามารถใช้นะคะ พึ่งพิงบนไหลยักษ์ก็คือตัว Line Connect ค่ะ เพื่อเช็คยอดบัญชีเหลืออยู่นะคะ เช็คยอดธุรกรรมนะคะ มียอดแจ้งเตือนผ่าน Line ว่ามีการเคลื่อนไหวเข้าออกในบัญชีแค่ไหนนะคะแล้วดูสิทธิพิเศษต่างๆ ผ่าน Line Connect ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างค่ะ การใช้สื่อสังคมมาทำในสิ่งที่เรียกว่า Care นะคะ โดยที่เป็นแพลตฟอร์มพิเศษของสื่อสังคมเลย นะดังนั้นอนาคตเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าซื้อของเราไปก็อาจจะอยากได้ care ผ่านสื่อดิจิทัลเนาะเพราะอะไรมันง่ายมันสะดวกมันเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะนะมันอยู่แค่ปลายนิ้วค่ะ มาดู C ตัวต่อไปนะคะจันเนบอกมันเป็น Community Connect and Community ชื่อเต็มเนาะให้ดูตัวอย่างนะคะ แบรนด์จากต่างประเทศซึ่งจริงๆเขาทำทั่วโลกค่ะ เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ เราเรียกว่า Harley Davidson Family ค่ะครอบครัว Harley ค่ะ นั่นคือเขาจะเชื่อมต่อกันผ่านแอปพลิเคชันเว็บไซต์ แล้วก็ Facebook Group ค่ะ เพื่อทำให้คนที่ขี่ Harley Davidson ได้เชื่อมต่อกันเป็น Community ได้ Connect ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับ Harley Davidson ค่ะ เอาอย่างนี้นะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าๆนะคะต้องขับรถไปแถววิภาวดีนะ หรือเดินไปก็ได้อะ เราจะเห็นค่ะนะคะ จะมีคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ขี่รถฮาร์เลย์เหมือนกันขับเป็นขบวนเป็นแถวเรียงเดี่ยวนะคะ น่ารักค่ะเขาไม่ขับเร็วด้วยนะคะแล้วก็ไม่ขับตรงช่องกลางด้วยนะคะ จะขับตรงช่องขนานค่ะแล้วไปอย่างช้าๆด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเท่ไงคะก็จะขี่ช้าๆให้คนมองค่ะ อาจารย์นี่ยังได้เห็นเลย แล้วก็รู้สึกว่าเท่จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ฮาร์เลย์เนาะสีดำเนาะแน่นอนไม่มีสีอื่น แล้วก็มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ค่ะ ขับไปไหนคะขับไปเที่ยวกันค่ะ ไปเสาร์กับอาทิตย์กันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิด -19 นะ ที่ทุกคน หยุดนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะกลุ่มฮาร์เลย์ก็ไม่หยุดค่ะเขายังติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ยังไปกันเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะเพราะเขาเชื่อมต่อกันได้เป็น community สามารถพูดคุยเกี่ยวกับการแต่งรถฮาร์เลย์เดวิสันได้เรียกตัวเองว่าเป็น family เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะน่ารักไหมคะซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นที่ทำให้ฮาร์เลย์เดวิสันเนี่ยคงความเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรักประทับใจเพราะเขาใช้สื่อดิจิทัลในการ connect และ community ค่ะนอกจากนี้อีกตัวอย่างนึงนะคะในช่วงโควิดมีกลุ่มที่เติบโตขึ้นนะคะมี member เป็นหลักแสนเลยแล้วเกิดขึ้นจากช่วงที่คนถูกล็อกดาวน์อยู่บ้านค่ะนั่นชื่อ Facebook กลุ่มว่าจัดโต๊ะคอมค่ะมันเกิดจากความสนใจอย่างเดียวกันก็คือว่า อยู่บ้านไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ จัดโต๊ะคอมเล่นๆแล้วถ่ายรูปโชว์นะคะแต่ว่าเชื่อไหมคะเบื้องหลังเกิดจากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์แบรนด์หนึ่งเป็นตัวสนับสนุนให้เกิดการจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นค่ะนั่นคือเป็นตัวอย่างการใช้สื่อดิจิทัลเพื่อสร้าง Connect and Community เลยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะแบรนด์ก็สามารถได้ยอดขายเพิ่มขึ้นด้วยนี่คือตัวอย่างของ Connect and Community ค่ะ มาถึงอีกตัวอย่างเลยนะคะที่เราเห็นกันบ่อยๆคือ Communications and Competence ค่ะนั่นนี้เห็นบ่อยๆเลยนะคะเพราะว่าแบรนด์ปัจจุบันสามารถใช้สื่อสังคมนะคะเอาง่ายๆเลยไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะใช้สื่อสังคมเนี่ยแหละมาสื่อสารกับลูกค้าผู้บริโภคได้โดยตรงเลยค่ะในนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ญี่ปุ่นที่นิยมมากคือ LINE แอดค่ะบอกเลยค่ะคนญี่ปุ่นใช้ LINE กันเยอะใช่ไหมคะก็สามารถนำ LINE แอดเนี่ยแหละค่ะมาคุยกับลูกค้าที่ใช้แบรนด์มาแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้นะคะดังนั้นนี่คือ communication and competence เลยนะดังนั้นตรงนี้ LINE แอดมีข้อดีเหนือจากแพลตฟอร์มอื่นตรงที่ว่าสามารถคุยแบบ one on one ได้ follow up ได้กระทั่งที่มสธนะคะยังเอา LINE แอดมาใช้เลยค่ะเพื่อแก้ปัญหาให้นักศึกษาได้ นะคะดังนั้นมันเหนือกว่าสื่อสังคมอื่นๆตรงที่ว่ามันคุยหนึ่งต่อหนึ่งคนอื่นไม่เห็นค่ะเรื่องของความเป็นส่วนตัวมันก็จะดีกว่าซึ่งเหมาะกับตลาดญี่ปุ่นมากๆนะคะตลาดอื่นก็ใช้กันหลากหลายค่ะในแง่ของสื่อสังคมนะอันนี้ให้ดูค่ะนะคะ แล้วนอกจากนี้ commerce มันก็ได้ไปด้วยนะบางทีเราทำ C อย่างที่อาจารย์ได้บอกมันไม่ได้มีแค่ C เดียวค่ะมันก็ผสมผสานกันไปแล้วก็ขายของผ่านสื่อโซเชียลได้เพราะว่าสื่อโซเชียลจุดประสงค์หลักในการก่อตั้งคือทำให้คน connect ทำให้คน communication แล้วเราเอามาใช้ในการทำ social commerce นะคะดังนั้นเวลาทำเนี่ย C มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาในการทำเรื่อง communication and competence คือต้องมีคนตอบที่มีความสามารถในการตอบให้ความรู้กับลูกค้าได้ตอบได้ดีเป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์แล้วก็ตอบได้รวดเร็วด้วยค่ะเพราะคนไม่อยากจะรอนานเพราะเขาใช้สื่อดิจิทัลเพราะมันสะดวกไงคะมันได้24ชั่วโมงแค่ปลายนิ้วแล้วนะเขาก็หวังว่าจะได้คำตอบอย่างรวดเร็วเมื่อกี้ที่ผ่านมาอาจารย์เนเพิ่งไปใช้บริการนะแชทบอทนะคะผ่านแอปนะซึ่งนี้ก็เป็น communication เหมือนกันของแบงค์หนึ่งโอ้โหรอทีเกิน3นาทีแล้วรู้สึกไม่ไหวแล้วค่ะก็ต้องจบแชทกันไปเพราะรู้สึกว่า ในแง่ของแอดมินตอบช้าเหลือเกินแล้วก็แก้ปัญหาให้เราไม่ได้สุดท้ายก็เดินไปสาขาของแบงก์อะเพราะว่าตัวดิจิตอลมันไม่ตอบโจทย์แล้วก็ลบแอปไปเลยอะเพราะไปยกเลิกบัญชีแบงก์ด้วยอะพอรู้สึกว่า communication and competence ไม่ตอบโจทย์เลยเลิกใช้แบงก์นี้ไปดีกว่าเชื่อไหมคะเราเลิกใช้แบงก์เพราะว่าดิจิตอลเขาไม่โอเค อันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกัน ดังนั้นอย่างที่อาจารย์เนบอกนะคะ ถ้าไม่รู้ 4C นี้อย่าเพิ่งทำการตลาดดิจิทัลนะคะ เพราะคุณทำแล้วจะแป๊กคุณจะทำแล้วคุณจะไม่ได้ให้คุณค่าลูกค้าได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดังนั้นฝากไว้เลยค่ะ 4C ไม่ว่าที่เราคุยกันไปแล้วนะคะ คือ commerce ขายสินค้าและบริการ care ดูแลลูกค้าผ่านสื่อดิจิทัล connect and community เชื่อมลูกค้าเข้าหากัน communication and competence สื่อสารให้ข้อมูลและความรู้แก่ลูกค้าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิดีโอชุดนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เช่นเดิมนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับการตลาดดิจิทัลทิ้งคอมเมนต์ไว้ หรือมีอะไรที่อยากรู้อีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตลาดการวิจัยนะคะ การสื่อสารก็บอกอาจารย์นี้ได้ค่ะ ยินดีนะคะแล้วหวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะคะ ในวิดีโอคลิปชุดหน้าค่ะ บ๊ายบาย